กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับช่องเสือฟีล์มอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาปลาครับ แต่ตอนนี้ที่เราเจอคืองัวข้างหน้าครับ มาถึงก็เหวี่ยงแหทันทีเลยนะครับผม แล้ววันนี้เราจะไปดูผลงานกันด้วยนะครับ ว่าเราทำได้กี่ตัวครับผม
ลงเลยครับ
แล้ว พี่เมฆก็มาครับ แล้วก็กระโดดลงน้ำไปหาปลาครับผม
โอ้โห จารัดกับพี่เมฆทำผลงานแล้วนะครับ
โอ้ยบอมได้ตัวเท่านี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวผมได้ตัวเท่านี้แหละ
อ้วนดีเนาะ
หนึ่งครับ โอ้ยสุดยอด ได้ครับ
ไปนู่นแล้วตรงนี้
ได้แล้วนะครับ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยครับ
บนหินอุ้ยไม่ ปลาดุกตัวใหญ่
<laughs> พี่บอมลงไปอีกคนหนึ่งแล้วนะครับ
บอมัน
โน
แทบขามือสิ
ครับ คนท่าปลาครับ คนรอปลาครับ
อยู่มือผมเลย
ครับ พี่บอมลงไปอีกคนหนึ่งครับ จารัดพี่เมฆครับ สนุกแน่งานนี้
อู้ตัวใหญ่ จากไล่ลงมา
เอาแบบนี้ครับ เราไปดูบรรยากาศกันก่อนครับ ไป
ก็เดินคอยแล่นออกมาพี่อีก
พี่โยโบกมือหน่อย โอเค วันหยุดนะครับ วันนี้ดูโอ้
วันหยุดวันหยุดวันหยุด
ผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆครับผม
เอาวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้เร็วเออเดี๋ยวละงุ้มมาเดี๋ยวถูกไปได้
จากที่เราได้ดูบรรยากาศไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะพาไปดูปลาได้นิดเดียวครับผมแต่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ
โอ้ผลงานครับ
ผมได้ทำการก่อไฟ
ครับ พี่น้องทำอะไรครับผม
และก็พี่น้องได้ทำการทำปลาเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ทำปลาครับ ทำปลาย่างปลานะครับ
หวานแหได้ครับ
หว่านแหได้ครับผม นี่นะครับผลของการหว่านแหได้ปลามาย่างกันครับชิวๆครับผม วันนี้วันหยุดครับ
นี่นะครับเป็นกองไฟที่ผมได้ก่อขึ้นมาเพื่อจะย่างปลาครับผม แล้วไปดูพี่น้อง
มาดูครับพี่หนุ่มทำปลาครับผม
ทำปลาอีกทีนึงครับ ยังไม่เสร็จอีกนะครับ รอแล้ว <laughs> รออีก รอท่านทำปลาอยู่ครับ ผมก็หิวจะแย่อยู่แล้วครับ ตอนนั้น นั่งเฝ้า
ปลาดุกนะครับมีไข่ด้วย
พี่น้องทำปลาอยู่ครับ
โอ้ย ดูสิ
ระหว่างนั้น
น่ากินนะ
ผมก็
นี่ครับ ปลาที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยครับ
ได้ถ่าย
พี่หนุ่มทำคนเดียวนะครับ
คลิปวิดีโอไปเรื่อยๆครับ
หมดนี่ครับ
เดี๋ยวผมจะไปช่วยก่อไฟแล้วก็ไปตัดไม้มาให้ครับ
ตัดไม้
จากนั้นผมก็ได้ไปตัดไม้เพื่อจะทำไม้ค้ำย่างปลาครับผม ตัดไปเรื่อยๆครับ
เพื่อที่ไปทำคันย่างปลานะครับ ไป
จากนั้นผมก็ได้ตั้งกล้องแล้วก็ สับไม้ให้เป็นท่อนเพื่อจะไปทำปางปักเพื่อย่างปลานะครับ
โอ้น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะครับ ปลาย่าง ย่างปลาครับจากที่ว่าเราได้ทอดแหกันมา เกลี้ยง เกลี้ยงแล้วเหรอ อิ่มไหม
ส่งให้ผู้กองเขียวดูไหมวะ ไฟมันอ่อน
กินแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆครับ ได้ปลาเสร็จก็มาย่างนั่งกินกัน
อิ่มแล้ว
มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเสือฟีล์มด้วยครับผม
อิ่มแล้วมัน
ไปแล้วครับ สวัสดีครับ